สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะเมื่อวานนี้ก็เกิด Technical Rebound ขึ้นมาสำหรับตัว Set Index นะครับก็จุดเมื่อวานที่เราคุยกันก็คือการที่หุ้นที่ทำ New Low เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็น Panic Sell นะเวลาเป็น Panic Sell เนี่ยเราคงต้องคาดหวังการเกิด Technical Rebound นะจุด Confirm ของเราคือให้กลับมายืนเหนือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะซึ่งเมื่อวานเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ยืนเหนือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ได้เลยนะทำให้ตัวของ Set Index เนี่ยก็สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ก็อย่างที่เราคุยไปเมื่อวานนี้นะว่าการเกิด panic เนี่ยที่สูงกว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยจะไปหวังแบบ rebound แรงๆเนี่ยเหมือนกับช่วงตรงนี้เนี่ยหรือช่วงตรงนี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้นะครับมันก็ยังมองได้เต็มที่ก็แค่ sideway นั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมว่าเวลามันขึ้นไปเนี่ย เกิน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ เนี่ย คือถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วมันเกิน หนึ่งพันสามร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ย ถ้า new low ยังเยอะอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เจอเหตุการณ์เดิมนะครับตอนนั้นที่เราเห็นว่ามันเบรกเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเบรกแล้วก็ new low เยอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะไปไหว สุดท้ายก็โดนขายลงมานะครับดังนั้นผมว่าตอนนี้ต้องมองภาพเป็น sideway ไปก่อนแหละถามว่าแล้วมันจะกลับมาขึ้นอะไรเงี้ยอีกทีเมื่อไหร่นะคือ คือก็คงต้องต้องให้ new high เนี่ยกลับขึ้นมาก่อนแล้ว new low เนี่ยหายไปเยอะกว่านี้นะครับซึ่งเมื่อวาน new low ห้าสิบนะครับมันเหลือลงมาที่สามสิบแปด สามสิบแปดแต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่แล้วสังเกตมาเมื่อวานเนี่ย new high ก็ไม่ขึ้นเลยนะครับมันก็เลยทำให้เราก็ไม่ได้หวังการ rebound ขึ้นแบบแรงๆต่อเนื่องนะครับก็ภาพใหญ่ก็คงเป็นลักษณะของ sideway นั่นเองนะครับ อ่ะมาต่อที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับสำหรับตัวของ Future ก็ sideway เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็น sideway ที่ เล่นยากแหละนะครับเพราะว่าเวลามันขึ้นไปด้านบนเนี่ย ขึ้นไปด้านบนมันก็เกิด false break นะครับลงมาที่ด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็ซื้อกลับไม่ทันเหมือนกันเพราะว่ามันมีการเปิดกระโดดกลับขึ้นมาที่ประมาณแปดสองศูนย์เลยเมื่อวานนี้นะตรงนี้ก็แปดสองเจ็ดละแปลว่าอะไรนะคือแปลว่าตอนนี้อยู่ที่ตรงกลางของกรอบพอดีเลยนะครับทำให้อ่า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย future เนี่ยตอนนี้ก็คงต้อง wait and see แหละเพราะว่าอยู่ที่ตรงกลางของกรอบนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเล่นยากเลยแหละสำหรับตัวของ future นะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าช่วงอ่าช่วงต้นปีเนี่ยเราโกยไปได้เยอะแล้วในตัวของ future นะช่วงหลังเนี่ย sideway ก็ ถ้าไม่มีจังหวะก็รอไปนะครับ อ่ะมาที่ราคาทองคำดีกว่านะครับสำหรับราคาทองคำก็ยัง break new high ขึ้นไปต่อเนื่องนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ มันมีความเสี่ยงต่อ bearish divergence ไหมก็ก็มีนะครับแต่อย่าลืมว่ารอบที่แล้วเนี่ย bearish divergence ก็ถูกทำลายไปเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาเล่น เล่นทองเนี่ยสมมุติถ้าอยาก short จริงๆเนี่ยนะครับ จุดที่เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดแบบเอาชัวร์จริงเนี่ยคือต้องเป็น high ของสัปดาห์ก่อนหน้านะครับแต่ high สัปดาห์ก่อนหน้ามันไกลแหละมันคือประมาณ สี่พันหกสิบ ซึ่งโอ้กว่าจะลงไปถึงเนี่ยนะครับมันห่างคือวันนี้ก็วันพฤหัสละวันจะวันศุกร์ละนะครับดังนั้นมันก็โอกาสที่จะถอยลงไปต่ำกว่าตรงนั้นมันก็มันก็ยากนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีความ aggressive กว่านั้นนะครับเราอาจจะให้ใช้ high ของวันไปเลยนะครับอย่างสัปดาห์นี้นะครับลองสังเกตนะครับว่า แต่ละวันเนี่ย high ของมันเนี่ยมันก็ทะลุ high ขึ้นมาเรื่อยๆทะลุ high ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทะลุ high ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเมื่อวานเนี่ยมันมี high อยู่ที่ high อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ high ของเมื่อวานคือแท่งนี้ สี่สองหนึ่งแปด ดังนั้นนะครับถ้าเกิดอยู่ดีวันนี้เนี่ย ถอยลงมาต่ำกว่า สี่สองหนึ่งแปด เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะ short เก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิด short เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยต้องมี stop ด้วยก็คือ ก็คือ high ของวันนี้ที่มันขึ้นไปในช่วงแรกก่อนที่มันจะถอยกลับลงมาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยต้องใช้ตรงนั้นเป็นจุดในการ stop loss นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเวลาสมมติเราจะเล่นพวกดัก short ในหุ้นที่มันมีในตัวของสินทรัพย์ที่มันมีการแบบ ขึ้นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราพยายามจะทายจุดลงเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องอาจจะเจอแบบการ stop บ่อยก็ได้เช่นสมมติมันมันถอยกลับลงมาเรา short ถ้ามันขึ้นใหม่ๆก็ stop นะครับแล้วก็รอเล่นแบบเดิมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ย สองสามครั้งเหมือนกันเพื่อจะได้จังหวะที่มันถูกต้องจริงๆนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็เป็น เป็นเทคนิคแหละนะครับในการแบบพยายามจะจับเรื่องของ top เรื่องของ bottom นะครับแต่ปกติเนี่ยเรามักจะเห็นข่าวว่า อ่าคนนี้นะครับซื้อได้ bottom นะครับคนนี้ขายได้ top นะครับแต่สิ่งที่ข่าวไม่ได้ลงเนี่ยก็คือนะครับก็คือการที่ว่ากว่าได้ top กว่าได้ bottom เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย cut ไปกี่รอบนะครับดังนั้นเวลาจะเล่นเรื่องของการสวนเทรนเนี่ยนะครับเราต้องมี mindset ที่ว่าถ้าผิดก็ cut แล้วก็รอเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับราคาทองคำส่วนตัวของ silver นะครับช่วงนี้อาจจะดู lag กว่าทองคำนะเพราะว่าการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยของ silver รอบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ทะลุ high เดิมที่มันเคยปรับตัวขึ้นมานะครับคือการที่ silver ไม่ทะลุขึ้นมาแล้วทองมันทะลุเนี่ยเราก็เลยไปดักแหละว่าถ้าเกิดทองเนี่ยมันถอยลงมาต่ำกว่าจุดที่มัน break เนี่ยก็อาจจะเป็นจุด short ได้เพราะว่า silver มันไม่ได้ confirm นะครับ มาที่ราคาน้ำมันนะครับน้ำมันเป็นไงก็ คง sideway down แหละไม่ได้มีอะไรนะครับราคาก็ยังถอยลงมาต่อเนื่องสำหรับราคาน้ำมันส่วนค่าเงินบาทก็คุยไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ย สามสิบสองจุดสาม ก็เป็นแนวรับส่วนแนวต้านก็สามสิบสามนะครับตอนนี้ก็มอง เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เป็นแนวรับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย เป็นแนวต้านนะครับ สำหรับตัวของ Sector Rotation นะคือตอนนี้กลุ่มที่รอจะเข้า leading ก็มีแค่สองกลุ่มเท่านั้นเองนะครับก็คือตัวของ ไอ ซี ที กับกลุ่มของ Bank นะครับ มาที่หุ้นแนะนำกันดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้ตัวแรกก็ เลือกมาเป็นตัวของ EA นะครับสำหรับ EA มี pattern อะไรนะครับก็คือ EA เนี่ยสามารถกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันได้ครั้งหนึ่งนะครับคือก่อนหน้านี้ EA เนี่ย รอบที่แล้วนี่คือทะลุผ่านเส้นสองร้อยนะปรับตัวขึ้นแรง แต่ขึ้นแรงไปก็ถอยกลับนะครับหลุดเส้นยี่สิบแต่หลุดเส้นยี่สิบเสร็จปุ๊บนะครับตอนนี้ก็สามารถกลับมายืนเหนือเส้นยี่สิบได้ละแล้วสังเกตตัว slope นะ slope ยังเป็นบวกอยู่ดังนั้นเวลา slope เป็นบวกอยู่เนี่ยเราก็ต้องมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นไว้ก่อนนะครับแนวรับ สามจุดสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดสองแปด เป้าหมายคือ สามจุดหกสี่ แล้วก็ สามจุดแปดสอง สำหรับ EA อ่ะตัวถัดมาเป็นตัวของ BAM นะครับสำหรับ BAM ก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวเนี่ยก็เปิดกระโดดขึ้นไปแต่ตรงนั้นเราก็ไม่ค่อยอยากให้ไปไล่อยู่แล้วเพราะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปเยอะนะครับแต่เวลามันถอยมาเนี่ยแล้วแกลบมันปิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าไปรับแหละเพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันก็วิ่งในกรอบ เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า นะครับคือกรอบมันประมาณหนึ่งบาท การที่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆกรอบล่างเนี่ยผมว่าซื้อก็ได้เปรียบเพราะว่าถ้าผิดทางเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า มันก็ stop ไม่ได้ไกลนะครับแต่ถ้าเกิดถูกแล้วมันขึ้นไป แปดจุดห้า เนี่ย upside มันก็เยอะกว่าสำหรับตัวของ BAM นะครับ ถัดมามาต่อที่ SCC นะ SCC ก็เป็นหุ้นที่เราให้ระวังไปในช่วงก่อนหน้าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นว่า เส้น ยี่สิบ มันไม่เคยหลุดเลยนะครับแล้วอยู่ดีมันหลุดเส้น ยี่สิบ อย่างเงี้ยก็ต้องระวังการพักตัวก็ พักตัวได้พักตัวแรงมากนะครับคือตั้งแต่หลุดเส้น ยี่สิบ นี่คือโดนขายเนี่ย ลากมาต่อเนื่องเลยแต่ตอนเนี้ย แถวประมาณใกล้ๆสองร้อยถามว่าเป็นแนวรับไหมมันก็เป็นแนวรับแหละนะครับแล้วตัว อาร์ เอส ไอ Oversold ไหมมันก็ Oversold แหละดังนั้นแถวประมาณสองร้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดในการเริ่มกลับเข้าไปรับอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของ SCC นะครับ แนวรับสองร้อย stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า เป้าหมายคือสองร้อยสิบสองแล้วก็สองร้อยยี่สิบสำหรับตัวของ SCC มาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกก็เลือกมาเป็นตัวของ THANI นะครับ THANI ก็เป็นเล่นของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับเบรกเส้นสองร้อยวันได้แล้วนะถอยมาเส้นสองร้อยวันไม่หลุดในรอบที่แล้วก็ขึ้นได้รอบนี้ก็ถอยมาเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็เหมือนจะไม่หลุดนะเมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อกลับมาก็จุดที่เราคุยไปเมื่อวานเนี้ยนะครับที่ผมคอมเมนต์ใน Technical Talk ไปก็คือว่า ถ้าเกิดหุ้นเนี่ยสมมุติเรา mark low ไว้นะครับว่าไอ้วันที่มันเกิด panic เนี่ยหุ้นหลายๆตัวมันหลุด low ถูกไหมครับหลุด low ลงไปปุ๊บ อ่าเวลาหลุด low เนี่ยถ้าเกิดหลุด low เราก็ต้อง cut ไปก่อนถูกไหมครับ อ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยแล้วเราจะกลับมาเล่นเนี่ยหรือว่ามีแล้วจะกลับมาเล่นเนี่ยก็คือว่าสมมติเรา cut ไปแล้วมันกลับมายืนเหนือ low ที่มันหลุดได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนั่นเองเพราะว่าหลุด low ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง แต่เมื่อวานเนี่ยกลับมาปิด หนึ่งจุดหกสอง ก็แปลว่ากลับมายืนได้นะครับก็เลยเป็นจุดในการกลับมาเล่นสำหรับตัว THANI ส่วน stop loss วางไว้ที่เส้นสองร้อยวันประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ส่วนเป้าหมายนะครับ หนึ่งจุดหกแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ สำหรับตัวของ THANI นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ EPG นะครับ EPG ก็ถอยมาตามเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเหมือนกันนะครับ ประมาณใกล้ๆตรง สามจุดศูนย์หก ก็เป็นแนวรับ ถ้าต่ำกว่า สาม บาทที่เป็นเส้น สองร้อย ก็ stop ไปนะเป้าหมายคือ สามจุดหนึ่งแปด แล้วก็ สามจุดสองแปด สำหรับตัวของ EPG นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ SEAFCO นะครับสำหรับตัวของ SEAFCO เนี่ยก็ถือว่าเร่งตัวขึ้นมาได้ดีเลยในรอบนี้นะครับ เกิดทะลุผ่านเส้น สองร้อย วัน แล้วพร้อมกับการเกิด Golden Cross ขึ้นมานะครับ แล้วจังหวะ pullback เนี่ยรอบแรกเนี่ย pullback แบบลึกหน่อย เพราะว่าเวลาหุ้นมันเป็นเป็นขาลงกันนานเนี่ยไอ้จังหวะ pullback ครั้งแรกเนี่ยมักจะ pullback ลึกก็คือลงมาแถวเส้น สองร้อย วัน แต่ pullback รอบที่สองมันจะตื้นขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าลงมาแถวเส้น ยี่สิบ วัน แล้วเกิดแรงซื้อ เราก็จะมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นนั่นเองสำหรับ SEAFCO แนวรับ สองจุดสามสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า สองจุดสองสี่ นะเป้าหมายคือ สองจุดห้า แล้วก็ สองจุดหก นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราก็ มาที่ตัวของ คำถามนะครับเห็นคนคอมเมนต์ว่าหุ้นขึ้นทั่วโลกก็จริง แต่ว่า เป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นการขึ้นแบบกระจุกตัวนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ แต่ไทยเนี่ยถือว่าจริงถือว่ากระจุกมาก ต่างประเทศถามว่ากระจุกไหมก็ก็ค่อนข้างจะกระจุกตัวนะครับ คือกลายว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับคือหุ้นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างได้ประโยชน์มากกว่าพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมันเลยทำให้การขึ้นเนี่ยเป็นการขึ้นแบบกระจุกตัว ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกหุ้นไม่ถูกตัวเนี่ยบางทีดัชนีขึ้นเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเทรนด์เนี่ยที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะแต่ผมมองว่า ในในในหุ้นไทยเนี่ยสมมติเวลาสมมติ เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ย psychology ของคนที่เล่นเล่นหุ้นไทยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหุ้นใหญ่ๆหุ้นใหญ่ๆแบบ top สิบ top ห้าเราไม่ค่อยอยากเล่นหรอกนะเราก็ชอบเราอยู่ในประเทศเนี่ยนะครับเราก็จะชอบรู้จักหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยเยอะกว่าเราบางทีเราคิดว่ามี story มีโอกาสอะไรมากกว่า แต่ถ้าเกิดพูดถึงหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับคือหุ้นกลางหุ้นเล็กของอเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักหรอกส่วนใหญ่ก็จะไปรู้จักหุ้นใหญ่นะครับซึ่งดังนั้นแปลว่าคนที่ไปเล่นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยแล้วเราก็รู้จักหุ้นขนาดใหญ่ก็โชคดีไปว่ามันอาจจะเป็นตัวที่กระจุกตัวแล้วมันเป็นตัวขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็กลับมาที่ เทคนิคนะครับก็ตัวแรกก็เป็น ดี อาร์ เลยนะครับอ่า เหมยตวนแปดสิบนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังถามอยู่ในโซนต่ำนะครับก็ราคาก็ลงมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยเปิดแกลบลงมาแรงเลยแต่ช่วงนี้ก็พยายามตั้งฐานนะครับถามว่าซื้อสะสมได้ไหมประมาณใกล้ๆตรง สี่จุดหนึ่ง ก็ซื้อสะสมได้แหละนะครับแนวต้านก็ สี่จุดห้า สำหรับตัวของอ่าเหมยตวนแปดสิบนะครับ มาที่ตัวของไทยรับเบอร์นะครับไทยรับเบอร์ก่อนหน้านี้คือปรับตัวขึ้นไปแรงเลยนะครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราคุยกันไปตอนนั้นน่าจะเป็น invert head and shoulder นะครับนี่ pattern หากินในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เร่งตัวขึ้นไปแรงเลยตอนนี้ก็ถอยกลับมานะครับ key สำคัญเนี่ยมันมี gap ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นแนวรับดังนั้นเราก็อาจจะรอที่ gap แหละ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะว่า ศูนย์จุดเจ็ด ก็เป็นเส้นสองร้อยวันพอดีเลยก็ซื้อที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหกหก เป้าหมายคือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า ตามลำดับสำหรับตัวของไทยรับเบอร์นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Oracle นะครับ สิบเก้า นะครับถามว่าแนวต้านตรงไหนก็คงต้องให้ที่แนวเดิมไว้ก่อนแหละนะครับประมาณ สิบจุดหก สำหรับตัว Oracle นะเพราะก่อนหน้านี้มันมีจังหวะที่ก่อนที่ ดี อาร์ จะเข้ามีจังหวะที่เปิดกระโดดไปแรงๆละดังนั้นเวลาขึ้นเนี่ยเราก็คงคงมองว่าติดไฮเดิมก่อนนะครับดังนั้นก็ให้แนวต้านที่ สิบจุดหก มาที่ตัว เอ เอส เค นะครับ เอ เอส เค ก็ย่อกลับลงมานะครับ สังเกตว่าเวลาย่อกลับลงมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ slope มันยังเป็นบวกอยู่นะครับมันก็คล้ายๆกับ EA เนี่ยตอน EA ที่เรา EA ที่เราแนะนำซื้อวันนี้เพราะว่ามันสามารถกลับมายืนเหนือเส้น ยี่สิบ ได้ดังนั้นตัวของ เอ เอส เค เนี่ยก็คือให้มันกลับมายืนเส้น ยี่สิบแหละนะครับค่อยเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ ส่วน เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี เมื่อวานนี้เราคุยไปว่าไอ้ที่หลุดอาจจะเป็น error ก็ได้นะครับเพราะว่าโซนแนวรับเนี่ยเราก็มองแถวช่วง สี่สิบ นะครับเมื่อวานก็กลับมายืนเหนือ สี่สิบ ได้ก็มอง เอ็ม ที ซี เนี่ยฟื้นตัวนะครับแนวต้านคงประมาณ สี่สิบสามจุดห้า ถึง สี่สิบสี่ สำหรับตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับ ส่วนตัวของ ไฟเซอร์เนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันลงไปแรงนะครับ ตอนนี้มันลงมาแดงต่อเนื่องหลายวันติดแล้วนะคงเกิดคาดว่าคงมีโอกาสเกิด technical rebound แต่ว่าเวลา rebound ขึ้นมาเนี่ยก็คงต้องออกก่อนสำหรับตัวของ ไฟเซอร์ นะครับ ส่วนตัวของ Land and House นะครับอันนี้ก็เปิดหลุดตัวของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันลงมาน่าจะเป็น เอ็กซ์ ดี อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ทำให้ตรงนี้นะครับเวลามันมีการเปิด gap อย่างเงี้ยลงมาเนี่ยคิดว่าก็ wait and see ไปก่อนเพราะว่ามันยังหาจุดซื้อจุดขายไม่ได้ปกติ หุ้นที่มันมีการเปิด gap ส่วนใหญ่ก็จะต้องรอให้มันมีการทำ pattern ใหม่ก่อนไม่ว่ามันจะ gap เรื่องจากอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะ gap เรื่องจากข่าวไม่ว่าจะ gap เรื่องของ เอ็กซ์ ดี หรือว่าอะไรเงี้ยปกติเวลามี gap ส่วนใหญ่ก็จะให้รอทำ pattern ก่อนนะครับ ส่วนตัว เอส ซี นะครับ เอส ซี ก็ปรับตัว ลงมาแรงนะครับสำหรับ เอส ซี เนี่ยหลุดเส้น up trend อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ดีนะครับจะเห็นว่ากลุ่ม property เนี่ยเมื่อวานก็โดนขายแรงคือเมื่อวานตลาดฟื้นด้วยแล้วก็โดนขายเนี่ยก็ไม่น่าซื้อนะครับก็ให้รอจนกว่ามันจะกลับมายืนได้ก่อนมากกว่านะครับ ส่วนตัวของกันกุลกันกุลโอ้โหราคาก็ เร่งตัวขึ้นไปแรงมากนะครับแต่ว่าเวลามันขึ้นไปแรงเนี่ยมันก็ไม่ใช่จังหวะในการไล่ตามหรอกนะครับจะเห็นว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยกันกุลตอนที่เราให้ซื้อเนี่ยน่าจะตอนนี้มัน pull back ลงมาเนี่ยแถวเส้นยี่สิบหรือแถวนี้นะครับแล้วตรงนี้มันก็ขึ้นไปที่กรอบบนละดังนั้นมันคงไม่ใช่แนะนำไล่ซื้อตามแล้วแหละนะครับเราก็มองตรงนี้เป็นโซนขายมากกว่าว่าอย่าลืมว่าขึ้นมาแรงอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการจะเกิด bearish divergence ด้วยสำหรับกันกุลนะครับดังนั้นโซนแถวนี้คือแนวต้านนะครับ ส่วนเมกานะครับเมกาเหมือนเราจะผิดนะครับเพราะว่าเราให้ดักซื้อตามเส้นสองร้อยแล้วมันหลุดเส้นสองร้อยเนี่ยลงมาแรงเลยนะครับคือหลุดลงมาแรงตอนตอนวันนี้ไม่เป็นไรหรอกแต่เมื่อวานมันไม่ยอมฟื้นนะครับคือเมื่อวานตลาดหุ้นมันฟื้นนะครับหุ้นมันควรจะฟื้นกลับแต่เมกาก็ไม่ฟื้นนะครับแล้วก็หลุดแนวรับลงมาต่ออย่างเงี้ยนะครับก็ คิดว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดในการเข้าไปซื้อนะเพราะว่าหลุด low ไปเลยนะครับดังนั้นก็ให้รอมากกว่าสำหรับตัวของเมกานะครับ ส่วนตัว เอ พี ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นกลุ่มอสังหาก็ปรับตัวลงแล้วก็ เอ พี เนี่ยเส้นยี่สิบเนี่ย ไม่เคยหลุดเลยนะครับแล้วมันมาหลุดอย่างเงี้ยก็ต้องระวังหน่อยอาจจะให้นึกภาพ SCC อย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่าเวลาเส้นยี่สิบมันไม่หลุดเนี่ยแล้วมันมาหลุดอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับดังนั้น เอ พี ก็ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัว Platinum นะครับก็ปรับตัว ลงมาต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็แถวโลเดิมละแต่ประเด็นก็คือว่าการกลับตัวเนี่ยมันก็ไม่ชัดนะครับดังนั้นเวลาถ้าเกิดเราเห็นการกลับตัวไม่ชัดถ้าเราจะ bet เนี่ยก็ต้อง bet ด้วย risk reward แหละว่าโอเคถ้าซื้อตรงเนี้ยโอกาสถูกมันก็คงแบบห้าสิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับถ้าซื้อ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เนี่ยก็ stop loss ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ไปส่วนเป้าหมายก็ หนึ่งจุดสอง สำหรับตัวของ Platinum นะครับ ส่วน โอ เอส พี นะครับรอบนี้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันลงมาดังนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับให้มันกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับเพราะว่าเวลามันหลุดเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็เข้าสู่รอบพักนะครับเวลากลับยืนเส้นสองร้อยวันได้ค่อยเป็นรอบฟื้นดังนั้นรอกลับยืนเส้นสองร้อยวันแล้วค่อยเล่นนะครับส่วน เอส ซี จี พี นะครับรอบนี้ผมว่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงจะลงมาที่เส้นสองร้อยมากกว่าเพราะว่า up trend มันหลุดนะครับเมื่อวานก็ไม่ฟื้นเลยสำหรับ เอส ซี จี พี นะครับดังนั้นก็ ระวังไว้ก่อนนะครับส่วนตัว Bitcoin เนี่ยนะครับพอดีไม่ไม่ผมไม่ได้เตรียมตัวชาร์ตไว้แต่ว่าชาร์ตโดยรวมมันก็เป็นลักษณะของ sideway แหละนะครับตรงนี้ก็แถวกรอบล่างแล้วสำหรับ Bitcoin ส่วน เค ที ซี เมื่อวานผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็อยู่แถวเส้นยี่สิบถ้ามันยืนได้เนี่ยปิดดีๆเนี่ยก็อาจจะฟื้นได้แต่เมื่อวานเนี่ย มันปิดก้ำกึ่งไปนิดนึงนะเมื่อวานปิดที่ สามสิบจุดห้า ลองนึกภาพไปเกิดปิดสามสิบเอ็ดเนี่ย แท่งมันก็จะเป็นกลับตัวสวยนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่า เค ที ซี เนี่ยเราอาจจะรอให้มันแบบขึ้นมาปิดแถวสามสิบเอ็ดก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้เพื่อจะคาดหวังการขึ้นแบบ sideway up สำหรับตัวของ เค ที ซี นะครับ ทีเฟกมันก็ต้องเล่นในกรอบแหละนะครับแต่ตรงนี้มันอยู่กลางกรอบมันก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวของบ้านปูนะครับก็ยังปรับตัว ลงนะครับเมื่อวานนี้เราคุยไปว่า candle มันก็ยังดูแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ยังเป็นแล้วก็เจอ candle แดงมาอีกนะครับดังนั้นก็รอแป๊บนึงคือตอนนี้ อาร์ เอส ไอ มันจะ oversold แล้วแหละแต่เราก็อยากให้มัน oversold แล้วมันมีมีแท่งกลับตัวแล้วค่อยซื้อนะครับเพราะว่าปกติไอ้ concept overbought oversold เนี่ยไอ้เจ็ดสิบ สามสิบมันเป็นเลขสมมุตินะครับดังนั้นเวลาเราก็ไม่รู้หรอกมันหยุดสามสิบหยุดหยุดเจ็ดสิบหรือเปล่านะครับดังนั้นเราต้องรอพวก candle กลับตัวถึงจะซื้อได้สำหรับตัวของ บ้านปูนะครับ มาที่คามาดนะครับคามาดก็อ้าวกลับมาปิดเหนือเส้นสองร้อยวันได้ละนะครับดังนั้นถ้ากลับมาปิดเหนือเส้นสองร้อยวันได้เราก็อาจจะลุ้น Golden Cross ได้ถ้าซื้อก็ซื้อประมาณเก้าบาทประมาณนี้นะครับ Stop Loss ที่ แปดจุดห้า สำหรับตัวของคามาดก็เพื่อคาดหวังการเกิด Golden Cross นั่นเองนะครับ ส่วน เค เค พี นะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหทะลุ High ขึ้นไปเลยนะครับแต่กลุ่มแบงค์เนี่ยอย่าง เค เค พี เนี่ยปกติเราก็จะแนะนำซื้อตอนที่มันย่อลงมานะครับอย่างรอบล่าสุดเนี่ยจุดเบรกมันคือตรงนี้นะครับเวลาเราแนะนำซื้อเราก็จะซื้อแถวประมาณห้าสิบแปดอย่างเงี้ยแต่เวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าไม่ได้จุดในการไล่ตามนะครับก็เหมาะคนที่มีอยู่แล้วในการถือมากกว่านะครับ แนวรับเร็วสุดตอนนี้คงประมาณ หกสิบเอ็ดจุดห้า หรือ หกสิบสอง สำหรับ เค เค พี นะถือว่าค่อนข้างห่าง ส่วน บี ดี เอ็ม เอส นะ บี ดี เอ็ม เอส ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยก็ต้อง cut ไปก่อนถ้าต่ำกว่า สิบเก้าจุดแปด ก็ต้อง cut ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าหลุดไปแล้วเนี่ยสมมติ cut ไปแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่ง cut ไปเสร็จแล้วก็แบบไม่ดูเลยนะครับคือช่วงเนี้ยมันก็มีบางหุ้นบางตัวเหมือนกันที่แบบหลุดเสร็จแล้วดึงกลับมายืนได้ถ้ามันดึงกลับมายืนได้ก็ต้องกลับมาซื้อใหม่แต่ถ้าหลุดแล้วหลุดเลยก็ปล่อยไปนะครับดังนั้น อ่า บี ดี เอ็ม เอส ก็ต้องถ้าเกิดมีทุนอยู่สูงก็ต้องรอคัดแหละ นะครับ ส่วน บี เอ นะครับ บี เอ ตรงนี้ก็ถือว่าลงมาตามโซนของแนวรับละคือก่อนหน้านี้ขึ้นแบบเปิด gap ตรงนี้ก็ลงมาปิด gap เรียบร้อยละนะครับผมก็คิดว่ากลับมาเก็งกำไรได้ละ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดห้า ก็ซื้อได้ ถ้าต่ำกว่า สิบสาม ก็ stop นะครับส่วนเป้าหมายก็ สิบสี่จุดหก นะครับ โอเคขอสองตัวสุดท้ายนะครับ Echo ราคาลอยนะครับดังนั้นให้ระวังการพักมากกว่านะครับ อาร์ เอส ไอ มัน overbought มากนั้นซื้อตรงนี้ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับแนวรับคร่าวๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนแนวต้านก็แถวนี้แหละนะครับ ส่วนตัวของ Mint นะครับ Mint เอ่อ candle กลับตัวก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับจุดที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยไอ้ผู้หุ้นที่หลุด low เนี่ยที่ผมให้พิมพ์เทคนิคไปเนี่ยก็คือว่า mark ไว้ low อยู่ตรงไหนนะครับ low คือ ยี่สิบสองจุดหก ดังนั้นมันต้องกลับมายืนเหนือ ยี่สิบสองจุดหก ให้ได้ก่อนถึงจะ confirm รอบของการฟื้นตัวซึ่งเมื่อวานเนี่ยพยายามจะกลับมายืนแต่ยืนไม่ได้นะครับดังนั้นหุ้นหลุด low นะก็เล่นประมาณนี้หา mark จุด low ไว้ถ้ากลับมายืนจุด low ได้ก็ค่อยเล่นนะครับสำหรับภาพเทคนิควันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนคำถามอื่นๆนะครับก็ไว้ถามในช่วงบ่ายแล้วกันในรายการ Chart Perspective นะครับช่วงเช้าก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอพบกับนักวิเคราะห์พื้นฐานได้ต่อนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ